สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียโรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ เอ็น ซี Group เอ็น ซี สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ที่เราพูดคุยกันไปเนี่ยนะคะก็ทั้งหมดเนี่ยสิบสองยุทธการแต่เราคุยกันไปแล้วเก้ายุทธการเหลืออีกสามจริงๆแล้วเราพูดดูเหมือนง่ายนะคะเพราะว่าการปฏิบัติตามแผนของเว่ยเหลียวนั้นจะมีองค์ประกอบและมีสิ่งต่างๆเข้ามาแทรกมากมายซึ่งถ้าเราดูในภาพยนตร์ก็จะทราบนะคะบางทีมันอาจจะผิดแผนบ้างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเสมอดังนั้นการรวมรัฐนั้นต้องอาศัยความอดทนความสามัคคีและคนที่มีความรู้ความสามารถข้อสำคัญต้องเชื่อที่ปรึกษานะถ้าหากว่าเราไว้วางใจใครแล้วเราก็ต้องทำตามนั้นที่เขามีคำกล่าวว่าเชื่อถือวางใจแล้วก็อย่าหวาดระแวง นะหลี่ผู้เหวยเนี่ยเป็น บุคคลที่น่าเอาเป็นแบบอย่างในการที่ดูคนใช้คนแล้วก็ว่าง่ายในสิ่งที่ควรว่าง่าย และที่ปรึกษาของเขาก็ไม่ใช่ที่ว่าเขาทำตามนโยบายเพียงอย่างเดียวยังมีการหลอที่เป็นที่ปรึกษาให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดอีกด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดแล้วก็เอามาเป็นแบบอย่างอย่างยิ่ง ยังเหลือรัฐที่สำคัญนะคะแคว้นที่ใหญ่ก็คือแคว้นฉีแคว้นฉู่นะจะทำยังไงดังที่บอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ยทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับแคว้นฉีก่อนเพราะแคว้นฉีอย่าลืมว่าเป็นรัฐที่มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นรัฐแรก ที่ เสมือนหนึ่งขยายกระจายอำนาจแล้วก็ใช้นโยบายแบบโจกงในการบริหารรัฐของตนเองดังนั้นสิ่งแรกที่ฉินจะต้องทำก็คือจะต้องตีแคว้นเล็กแคว้นน้อย โดยที่ไม่ให้แคว้นฉีนั้นตลบหลัง ทีนี้เมื่อเป็นพันธมิตรแล้วที่จะตอนทำศึกสงครามนะคะทำยังไง แม่ทัพคนสำคัญที่สามารถเอาชนะแคว้นฉีได้หลี่ผู้เว่ยก็มีสายตายาวไกลค่ะไม่ใช่ว่าเมิ่งเถียนเก่งก็จะใช้แต่เมิ่งเถียนแม่ทัพอีกคนหนึ่งเป็นรองแม่ทัพแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพไปตีแคว้นฉีคือหวางเจียน หวางเจียนเป็นแม่ทัพที่ถนัด ในความนิ่ง เป็นที่มาของนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเขาไม่ออกรบค่ะพอยกทัพมาคึกคักทีเดียวค่ะทหารทั้งสองฝ่าย แต่ปรากฏว่า ไม่ออกรบค่ะ ทีนี้ทางฝ่ายตั้งรับแคว้นฉีตอนแรกก็คึกคักพร้อมที่จะทำสงคราม ไม่ออกรบหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วสามวันก็แล้ว ความฮึกเหิมของทหารก็ลดลง ในขณะที่แคว้นฉินเองก็สงสัยว่าทำไมแม่ทัพของตัวเองไม่ออกรบ แต่ความมีวินัยเชื่อแม่ทัพ ซึ่งเป็นที่มาของการรบในสมัยของคงเบ้น ก็คือความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ในที่สุดแคว้นฉีทหารก็อ่อนแอลงเหนื่อยลง วินัยในกองทัพเนี่ย ก็หย่อนยานลงเพราะความประมาท เห็นว่าโอ้เขาไม่ออกรบ คงกลัวความเข้มแข็งของรัฐฉี และในที่สุดนะคะ เมื่ออ่อนแอหย่อนยานในการตรวจตราวินัย ก็เข้าตี นะสามารถที่จะพิชิตแคว้นฉีไม่ลำบากเลยค่ะ เพียงแค่มาตั้งมั่นอย่างสงบเท่านั้นเอง ส่วนแคว้นที่เหลือคือแคว้นฉู่นั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ เพราะว่าความอ่อนแอ คือพูดง่ายๆมันค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แคว้นฉู่นั้นเมื่ออ่อนแอลงแล้วก็สามารถเข้าตีได้โดยง่าย หลังจากนั้นก็เก็บแคว้นเล็กแคว้นน้อย ไปจนกระทั่งถึงแคว้นเอี้ยน อันเป็นรัฐสุดท้ายที่จะจบหมดในการรวมรัฐทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ